เห็นไหมเอ่ย วิธีทำก็คือ หลังจาก เราเย็บทรงก่อนนะ เย็บทรง แล้วก็ไปรีดให้เรียบร้อยทีนี้ ตรงนี้คือเกล็ดอก เกล็ดอกเนี่ยเรารีดล้มหากลางแต่ ช่วงเนี้ยช่วงบ่าหน้าเห็นไหมคะ เราจะผ่า แล้วก็ตัดหัว ให้แค่กระเบียดเดียวพอข้างละกระเบียดนะคะแล้วเราก็ผ่าตรงนี้เราจะแบ เพื่อที่ เวลาล้มมาเนี่ยมันจะได้ไม่หนา นะคะ คือถ้าผ้าบางก็ไม่ต้องแบอันนี้ผ้าเขาหนาเราก็เลยจะแบ อันนี้จะเป็นด้านนอกนะแบเพื่อที่ว่าตะเข็บตรงนี้เดี๋ยวเราล้มอีก มันจะได้ไม่หลายชั้นมันจะได้ไม่เป็นปม นะคะอันนี้ก็ต่อบ่า ตรงบ่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะหลบกับซับในก็จะล้มมาอย่างนี้ดังนั้นตรงนี้เราก็ตัดเฉียง เพื่อที่ว่าเวลาเราเดินผ่านคอแล้ว พอเราเดินผ่านคอเนี่ยเส้นเขาก็จะกด มันจะได้ไม่รั้ง ตะเข็บตรงนี้เขาก็จะ ขยับได้นะคะ ข้างหลังเราก็ เย็บเกล็ดให้เรียบร้อย แล้วก็รีดชายเลยนะคะ กระโปรงตัวนี้เดี๋ยวจะผ่านหลังค่ะเราก็รีดชายซะก่อนรีดชายให้เสร็จก่อนข้างอย่าเพิ่งต่อ ซับในก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะแล้วเราก็ นำมากลัดคอกัน เราจะเย็บกลับ ซับในก็เหมือนกันเราจะเย็บกลับออกมาแล้วจะเป็นทรงนี้ ถ้ากลัวหลงเราก็จับมาประกบกันก่อน เนี่ยว่ากลับออกมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นอย่างนี้อันนี้รอบคอ แล้วก็ ตรงนี้ก็รอบแขน ตรงนี้ก็รอบแขนนะคะเย็บกลับคอเย็บกลับแขนแล้วเราก็ล้วงจากข้างหลังมาข้างหน้าดังนั้นกลางหลังอย่าเพิ่งต่อ อย่าเพิ่งเข้าซิป ไม่งั้นถ้าเข้าไปแล้วจะล้วงมาไม่ได้วิธีล้วงก็คือล้วงจากเนี้ยโผล่ ออกมาข้างนอก นะคะ กัดเข็มหมุดรอบคอ กัดรอบเลยนะคะ โดยให้กลาง ยึดกลางเป็นหลัก แล้วก็บ่า กัดกลางก่อนเลยนะคะกัดกลางกัดคอหลังแล้วก็กัดบ่าแล้วเราก็ค่อยไล่กัดทีละส่วน นะคะ ถ้าเรากัดไล่ไปเลยอย่างเงี้ยมันจะไถเราต้องยึดจุดสำคัญก่อน และตรงนี้ก็ต้องกัดไว้ก่อนแต่เรายังไม่เย็บ กัดบ่าของตัวจริงกับตัวซับใน ให้ตรงกันด้วยนะคะก่อนที่เราจะเย็บคอเดี๋ยวเราไปเย็บ เสร็จเราก็ ตัดหัวผ้าแล้วก็ขีบแล้วก็กดกันแลบค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ คอเนี่ยก่อนเดินก่อนที่จะเย็บเนี่ยต้องเดินเส้นก่อนนะคะทั้งตัวนอกตัวในนะคะเดินเส้น ทุกครั้ง ทุกตัวเลยนะเสื้อทุกตัวต้องเดินคอกันยืดก่อนค่ะ อันนี้พอเราเดินคอแล้วเราก็ตัดหัวผ้าแล้วก็ขีบทุกระยะ1 เซนนะคะ ทีนี้เราก็จะมากัดตรงแขน คือถ้าเรากัดไล่ตามเส้นไปเลยเนี่ย เวลาพลิกออกมาแล้วตัวในมันจะเหลือดังนั้น เวลาเรากัดเนี่ย เราจะต้องให้ตัวในตึงกว่าตัวนอก โดยที่ ยึดจุดรักแร้ก่อนนะคะ ยึดจุดรักแร้สองข้างเลยค่ะทั้งหน้าทั้งหลัง คือตรงตัวเนี่ยจะต้องไม่ขยื่นตรงตัวนี้ต้องอยู่จุดเดิมของเขาเดี๋ยวเราจะไป ไล่ผ้าตรงแนวหัวไหล่ค่ะเพราะว่าตรงหัวไหล่เนี่ยมันจะเหลือ อันนี้เรายึดรักแร้เราก็ยึดเอวไว้ด้วยค่ะ กันไม่ให้เขาหนีกัน อันนี้คือด้านข้างเรายังไม่เย็บนะแต่ว่าเรายึดเอาไว้ไม่ให้เขาหนีกัน เดี๋ยวเวลาเราเย็บมาเนี่ยตัวนี้ก็จะยึดเนี่ยระดับเขาจะได้ไม่ขยับ เส้นบ่าที่เมื่อกี้อย่างนี้นะคะ เราก็ต้อง หดชิ้นบ่า เดี๋ยวนะ หดช่วงจากตรงตำแหน่งบ่าเนี่ยค่ะเส้นเดิมเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ที่เราเดินเส้นเอาไว้เราหดเข้ามา1กระเบียด จากเส้นเดิมตรงนี้ของเขา แล้วก็ค่อยๆไล่หด เข้ามาทีละขีด แล้วก็เป็น1กระเบียดค่ะ ต้องหดให้ถึง1กระเบียดเลยนะ เวลากัดเข็มหมุด อันนี้กัดเข็มหมุดของด้านใน ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่อยดูเส้นเขา เส้นเขาจะค่อยๆขยับขึ้นไป จากเส้นเย็บที่เราเดินกันยืดเอาไว้เนี่ยเราแต่งใหม่เห็นไหมคะ อันนี้เส้นเย็บเนี่ยเราแต่งหดเข้าไป1กระเบียด แล้วเวลาเรากัดเข็มหมุดเราก็กัดเส้น1กระเบียดค่ะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไล่ผ้า ค่อยๆไล่ผ้านะคะ ตำแหน่งข้างเนี่ยให้เท่าเดิมเดี๋ยวเราเย็บจากจุดนี้เลยค่ะ เย็บอันนี้ไปเลยอย่างนี้ค่ะอันนี้ข้างหลัง นะคะ เย็บเสร็จตัดหัวผ้าเล็กแล้วก็ขีบ นะแล้วเดี๋ยวเรามาล้วงกัน รีดก่อน รีดล้มไปด้านโชว์นะคะล้มไป อันนี้คือซับในอันนี้คือตัวจริง รีดล้มไปหาตัวจริงอะค่ะรีดตามตะเข็บค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ล้วง รีดได้ตรงเส้นนะคะ พอรีดก่อนเนี่ยเวลาพอล้วงออกมามันก็จะได้ส่งได้รูปเลยมันก็จะรีดง่ายขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ ทั้งคอทั้งแขนรีดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว จะล้วงให้ดู อย่างนี้นะคะรีดล้มไปก่อน เรารีดคอแล้วนะล้มคอมาแล้ว ล้มรักกระแลแล้วนะคะ ทีนี้เวลาเราจะล้วงเราก็ล้วงจากข้างหน้า นะคะอันนี้คือข้างหน้า ข้างหลังเรายังไม่ต้องไปต่อนะ ถ้าต่อแล้วมันจะล้วงไม่ได้ค่ะ อันนี้คือตรงหัวไหล่ เราก็ค่อยๆล้วงเขาออกมาค่ะ ล้วงออกมาแล้วก็มารีดอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปเข้าข้าง นะคะ อีกข้างหนึ่ง ล้วงแล้ว ก็จะอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็รีดนะคะ เวลารีดรีดจากด้านในนะคะ รีดจากด้านในนะคะ เนี่ยจะเห็นว่า ตรงนี้เขาก็จะตึง ข้างในเนี้ยเขาก็จะตึง อันนี้คือหัวไหล่ที่เราหย่อนข้างนอก แล้วเราก็กินข้างในหนึ่งกระเบีย